กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มราชการ
ใช่ค่ะบริหารราชการแผ่นดินและความมั่นคงอย่างท่านอดีตนายกสมชายท่านก็อยู่กลุ่มนี้ ค่ะ
ไหน ส่งอะไรกันมาเต็มเลย สักนิดหนึ่งอ่ะ ใจเย็นๆ
อุ้ย
ค่อยๆไล่กัน คาดว่าการนับคะแนนไม่มีปัญหาล่ะแล้วคาดว่าถ้าภายในก่อนวันที่2 กรกฎาคม ไม่มีอะไรใหญ่ๆก็คงจะประกาศไปก่อนนะ200 คนที่จะเป็นสวเนี่ยแต่สุดท้าย ก็จะต้องรอดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ประการใด เนี่ยลองติดต่ออาจารย์นันทนานันทวโรภาสสักนิดหนึ่ง ถ้าท่านไม่นอนอยู่ แต่คิดว่าคงหลับอ่ะ
เพราะว่าโอ้โหตี 5 6 โมงแต่ละท่าน <laughs> ยังไม่ได้นอนเลย
ผู้ว่าปูเองไม่ต้องติดต่อเลย ท่านไม่ค่อยสบาย
แต่ท่านก็บอกแล้วท่านขออภัยท่านไม่ไหวท่านต้องนอน
ให้ท่านพักผ่อน ผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีเนี่ย ผู้ว่าวีรศักดิ์นี่อยู่ในกลุ่มที่หนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
อยู่ในกลุ่มที่หนึ่งได้ถึง 71คะแนนนะ
ผู้ว่าวีรศักดิ์ ค่ะ
เนี่ย
คะแนนท่านไม่อันดับที่1ก็อันดับที่ 2อะค่ะ
อันดับสองครับ
อยู่อันดับ2เหรอคะ
อันดับหนึ่งเนี่ยพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์นี่คือกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มการบริหารราชการแผ่นดินและความมั่นคง ก็หมายถึงอดีตข้าราชการอดีตเจ้าหน้าที่รัฐอย่างนี้เป็นต้น อันดับหนึ่งเนี่ยพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ ท่านผู้ชมฮะ ได้74คะแนน
ค่ะ
ขณะที่อันดับสองผู้ว่าปู
71คะแนนค่ะ
นี่ ท่านผู้ชม จะสังเกตดูว่าเกาะกลุ่มไหม ถ้าเอาข้อสังเกตนะ มันจะเกาะกลุ่มอยู่6คนน้องไบร์ท
ใช่สำหรับกลุ่มที่1นะคะที่คะแนนไล่เลี่ยกัน
59ถึง 74
ใช่ก็74 71 67 61 60แล้วก็59นี้6อันดับแรกของกลุ่มนี้คะแนนไล่กันลงมาค่ะ
พออันดับ7เนี่ยจะห่างลงมาครึ่งเดียวเลยเหลือ28
28 26 22แล้วก็16ค่ะ
นี่ ท่านผู้ชม กลุ่มนี้เนี่ยคนดังๆ เอาคนดังๆดูเร็วๆนะ บางท่านถ้าไม่ได้เอ่ยถึงไม่ได้แปลว่าท่านไม่ดังนะ แต่เอาเป็นว่าดูเร็วๆกลุ่มนี้เนี่ยพลตำรวจโทศิวราพลตำรวจเอกศิวรารังสีพรหมนกุลลงใช่ไหม
อันนี้ท่านเป็นสำรองอันดับ1
คือได้อันดับ11 ก็เลยได้เป็นสำรองอันดับหนึ่งท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่ ไหนดูชื่ออย่างเร็วๆ ถ้าพูดถึงนามสกุลดังมีแต่เมื่อยังไม่ยืนยันว่าเป็นใครอย่างไรอย่างสุรบาลเนี่ยจังหวัดเป็น อนามสกุลนักการเมืองเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรไม่ได้เกี่ยวข้องนะอย่าเพิ่งไปฟันธง ท่านผู้ชม นี่ผมไล่เร็วๆก่อน เหมือนกันเลยนะ6อันดับแรกมันจะเกาะกลุ่มเยอะ
ใช่อย่างกลุ่มที่ 2
กลุ่มที่ 2กลุ่มอะไร
ก็แบบเดียวกันค่ะกลุ่มที่2เป็นกลุ่มกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมค่ะก็คือผู้ที่เคยเป็นหรือเป็นผู้พิพากษาอยู่เป็นอัยการเป็นตำรวจเป็นผู้ประกอบวิชาชีพด้านกฎหมายอย่างนี้ค่ะอันนี้กลุ่มที่2ซึ่งถ้าดูคะแนนเนี่ย1ถึง
6
6ก็จะเกาะกลุ่มกันผู้ที่ได้อันดับ1เนี่ยได้68คะแนนพลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสายแล้วก็ไล่ลงมา
54 เนี่ยคืออันดับ6 54 ถึง 68 6 อันดับแรก
ค่ะ68 67 61ซ้ำกัน3ท่านนะคะได้เท่ากันแล้วก็มี54
พออันดับ 7 ลงมาจะห่างเลย
29 21 20 20แล้วเนี่ยค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชม กลุ่มที่ 3 คือการศึกษา
กลุ่มการศึกษาอย่างเช่นเคยเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นนักวิจัยเป็นผู้บริหารสถานศึกษาเป็นบุคลากรทางการศึกษา
คล้ายกันไหม
ก็คล้ายเหมือนกันใช่ค่ะ6อันดับแรกจะเกาะกลุ่มกันอย่างกลุ่มนี้ท่านแรกท่านที่ได้ที่1คือคุณอัสดางแสวงการ69คะแนนแล้วมันก็ไล่ลงมา69 64 63 62 60แล้วก็59เสร็จแล้วพออันดับ7เนี่ยค่ะ ถูกทิ้งไปเป็น27 25 22และ20เลย
ยังไม่ต้องพูดถึงชื่อนะท่านผู้ชมดูเร็วๆหน้าจอณขณะนี้เนี่ยกลุ่มที่ 4 คือกลุ่มสาธารณสุข
สาธารณสุขก็คือคุณหมอทุกประเภทเลยพยาบาลหรือเภสัชกรกลุ่มนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ6อันดับแรกคือเกาะกลุ่มกันมากสุดคือ72ลงมาเป็น57 55 54 54แล้วก็49แล้วพออันดับ7ปุ๊บก็เป็น28เลยค่ะ28 24อย่างเงี้ยค่ะไล่ลงมา
คนดังที่แน่ๆที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้าก็จะเป็นคุณหมอเปรมศักดิ์ พีระได้เป็นสวนะ
ท่านอยู่อันดับ8ค่ะ
ได้24คะแนนอันดับ8นี่ฮะท่านผู้ชมหมอเปรมศักดิ์ พีระที่แต่งชุดแพทย์ไปเลยอะ
ค่ะ
วันที่เลือกอำเภอ
ค่ะ
จำได้ใช่ไหมอดีตสสขอนแก่น กลุ่มที่5
กลุ่มที่5กลุ่มอาชีพทำนาปลูกพืชล้มลุก
ก็ปรากฏ เหมือนกัน6อันดับแรกจะเกาะกลุ่มอ่ะ
60 59 58 57 52แล้วก็47ค่ะ
อันดับ7จะห่างมาเลย
เป็น26 26 24 22
นี่ ท่านผู้ชม กลุ่ม6
กลุ่มทำสวน
อาชีพทำสวนป่าไม้ปศุสัตว์ประมง ก็ปรากฏว่า คล้ายๆกันอีก
ใช่ค่ะ
51ขึ้นไปถึง68
ค่ะ
เห็นไหม
เกาะกลุ่มกันอยู่6อันดับแรก
พออันดับ7จะลงมาเป็น31
ค่ะ28 24 21เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวผมไปดูเร็วๆก่อนนะเดี๋ยวจะได้ไปคุยเรื่องต่อเนื่อง
เดี๋ยวดูว่ากลุ่มอื่น
กลุ่ม7
กลุ่ม7แรงงาน
แรงงาน
พนักงานหรือลูกจ้างของบุคคลนะคะที่ไม่ใช่ส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐ
นี่
ก็เป็นแบบเดียวกัน6อันดับแรก
คุณชินโชติแสงสังผู้นำแรงงานได้77คะแนนได้คะแนนมากสุดของกลุ่มนี้ และอันดับ6คุณสมพรวรรณชาติ51พออันดับ7คุณชวพลวัฒนเวคิน35อาจารย์แลได้นะครับอันดับ8อาจารย์แลดีหลกวิทยารัตน์ ได้27คะแนนได้เป็นสวนะครับท่านผู้ชม อาจารย์แลดีหลกวิทยารัตน์ นี่ดูเร็วๆก่อนนะ สิ่งแวดล้อมกลุ่ม8ก็จะมี ก็คล้ายๆกันนะ อันดับ6คือ48อันดับ7คือ31กลุ่มนี้สูงสุด60ก็คือ48ถึง60เนี่ยอยู่ใน6อันดับแรก กลุ่มสิ่งแวดล้อมท่านผู้ชมฮะ ก็จะมีคนที่มีชื่อเสียงหน่อยอย่างคุณนพดลอินนา แล้วก็มีอีกหลายท่านเลยนะนี่ กลุ่ม9
กลุ่ม 9 เป็น SME ค่ะ กลุ่มผู้ประกอบการกิจการขนาดกลางและขนาดย่อม
ก็ไม่ถึงกับทิ้งห่างระหว่าง6กับ7แต่ก็ถือว่าห่าง
ค่ะ ก็คืออันดับ1เนี่ย68 แล้วไล่ลงมา 68 61 55 54 52 45 แล้วพอมาอันดับ7เนี่ยคือ 35 ค่ะ 35 29 แล้วก็ไล่ลง
กลุ่มนี้ก็จะคนดังเยอะหน่อยท่านผู้ชมเพราะเคยปรากฏเป็นข่าว นะฮะ แล้วก็มีกลุ่มที่10ธุรกิจใหญ่ใช่ไหม
กลุ่มผู้ประกอบการกิจการอื่นนอกจากข้อ 9 ก็คือนอกจาก SME อะค่ะ
อ้าว
ธุรกิจใหญ่
ก็จะเป็น6อันดับแรกอีกแล้ว6เกาะกลุ่ม
ใช่ คือที่1เนี่ย73นะคะ73 65 64 63 61 แล้วก็ 60 นี่ 6 อันดับแรก แล้วพอลำดับที่7เนี่ยคือห่างเลยอะลำดับที่7ได้28คะแนนค่ะ
ครึ่งหนึ่ง
28 23 22 22เนี่ยค่ะ
นี่ คุณวุฒิชาติกัลยาณมิตรกลุ่มท่องเที่ยวอดีตผู้จัดการบกสไหมใช่ไหม
ท่านได้อันดับ1
ได้อันดับ1 73ก็เกาะกลุ่มเหมือนกันคล้ายๆ
ค่ะ
51ถึง73ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันดับ6ได้51แล้วไล่ขึ้นไปอันดับ1คือ73
เอ๊ะคุณกำพลสุภาแพ่งชาติอดีตสสไหม น่าจะใช่นะ กลุ่ม12ก็มันจะอยู่ในโทนคล้ายๆกันอย่างเงี้ยน้องไบร์ท
ค่ะ
ใช่ไหม
ก็คือเกาะกลุ่มกันใน6อันดับแรก
กลุ่ม12จะเป็นอุตสาหกรรมอื่นๆ กลุ่มเทคโนโลยี ก็ปรากฏเนี่ยเดี๋ยวถ้าเห็นจังหวัดก็จะเห็นอีกเพิ่มเติม มันมีคำนวณออกมาไหมว่าจังหวัดไหนเข้ามามากที่สุด จากจังหวัดอ่ะ
เนี่ยต้องถามพี่จิน
คือตอนนี้เรายังไม่สามารถรวมได้นะ
ค่ะ
เพราะมันจะเห็นภาพเพราะเห็นว่า เมื่อคืนนี้ตามข่าวเนี่ย เข้ามารอบสุดท้ายบางจังหวัดเยอะ กรุงเทพไม่ได้เยอะ
ค่ะ
นี่กลุ่มเทคโนโลยีก็จะคล้ายๆกันไหม คล้ายๆกันนะ
คล้ายๆกันเหมือนกันค่ะ6 อันดับแรก
มีอดีตสสมานะมหาสุริยชัยแน่21คะแนนอยู่อันดับ9คุณสรชาติสุวรรณพรหมอันดับ1 66คะแนน พรเพิ่มทองศรีนามสกุลเดียวกับท่านรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย แล้วก็จะมีหลายเตียวเจริญโสภานี่ก็ดัง ท่านผู้ชมฮะ คุณศรีเมืองอดีตสวอยู่ในชื่อสำรอง
ลำดับที่ 4 ค่ะ
กลุ่มแม่บ้านสตรี อันนี้แหละที่คุณ
กลุ่มสตรี
สิทธาเบี้ยบังเกิดบอกดูผิดปกติเยอะหน่อย แต่เอาเป็นว่าคะแนนมันก็
ค่ะ
อันนี้ไม่
อันนี้ 5 อันดับแรกที่เกาะกลุ่มกันค่ะ ทิ้งห่างอันดับ 6 ถึง 10
ใช่ไหม5 อันดับแรกที่ก่อกลุ่มกันนะ
ค่ะ
แล้วก็มีกลุ่ม15กลุ่มอะไร
กลุ่ม 15 เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ คนพิการหรือทุพพลภาพ กลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่มอัตลักษณ์อื่นเนี่ยค่ะ
อันนี้ก่อ6อันดับ
ใช่ ก็จะเหมือนกลุ่มอื่นๆก่อนหน้านี้ค่ะ
50 ถึง 61 ใช่ไหม เดี๋ยวผมดูเร็วๆนะ ศิลปินกีฬา ก็เกาะกัน6อันดับ
ค่ะ อันนี้
54ขึ้นไปจนถึง66พออันดับ7กลายเป็น25เลย เห็นไหมคือครึ่งหนึ่งอ่ะ กลุ่มศิลปินกีฬา
ก็คือจะเป็นกลุ่ม
คุณพิสุทธิ์ทรัพย์วิจิตรคุ้นไหมนักร้องใช่ไหม
ศิลปะ ใช่ใช่พี่เจี๊ยบ
พิสุทธิ์ทรัพย์วิจิตรได้สำรอง
สำรองอันดับ1ค่ะได้ 23 คะแนน
นะ
ใช่ไหมคุณเจี๊ยบพิสุทธิ์
นี่
อันนี้เป็นกลุ่มศิลปะวัฒนธรรมดนตรีการแสดงและบันเทิงนะคะกลุ่ม 16 เนี่ย
เดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึง ท่านผู้ชมดูชื่อแล้วช่วยผมทบทวนหน่อย ประชาสังคม อันนี้แหละกลุ่มที่แข่งกันเยอะ
ประชาสังคมองค์กรสาธารณประโยชน์
นี่แหละ
กลุ่มนี้ทนายตั้มอยู่กลุ่มนี้ค่ะ
ได้สำรองอันดับ4คือได้คะแนนลำดับ14ได้16คะแนน
ใช่ ค่ะ
กลุ่มนี้เนี่ยคุณอังคณาที่เราบอกตอนต้นน่ะได้อันดับ 9 22 คะแนน
คุณอังคณาได้ 22 คะแนน ซึ่งถ้าลองไปดูเนี่ยอย่างที่คุณอังคณาให้สัมภาษณ์ไว้ก็คือมันเกาะกลุ่มกันคะแนน 1-6 อะค่ะแล้วก็ทิ้งห่างมาเลย 7-10 เนี่ยห่างเลย
ก็52ถึง63ใช่ไหม
ค่ะ
คนสายฝนกองแก้วก็ชื่อคุณนะ ที่เป็นมีปรากฏเป็นข่าวบ่อยก็อย่างเช่น คุณอังคณานีรภัยจิตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อาจารย์ประภาสปิ่นตบแต่งอาจารย์ประภาสได้เป็นสวนะฮะอันดับ 8 22คะแนน
อยู่อันดับ 8
คุณสิทธาเบี้ยมาเกิด16คะแนนได้สำรองอันดับ4ไอ้มีนี่ด้วยนะทัชพงษ์แก่ดำที่เมื่อวานนี้ไปชู3นิ้วอ่ะ ได้สำรองอันดับ5นะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ใช่ไหม กลุ่มต่อไปกลุ่มอะไร
กลุ่ม 18 คือกลุ่มนักกีฬา กลุ่มสื่อสารมวลชน กลุ่มผู้สร้างสรรค์วรรณกรรมค่ะ
เอานี่ ขึ้นชื่อให้ดูหน้าจอ คุณชิปได้อันดับ8ชิปจิตนิยม34กลุ่มนี้คะแนนมันเกาะลงมาถึงอันดับ7น้องไบรท์47ถึง67
ค่ะ
กลุ่มนี้เนี่ยมีที่เรารู้จักกันหน่อยก็จะเป็นชุนชิปจิตนิยมได้34ได้เป็นสว
แล้วก็อาจารย์นันทนาก็อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ
ได้ 33ได้เป็นสวคุณเทวิทมณีฉายได้นะครับ อดีตนักข่าวประชาไทยได้21คะแนนได้เป็นสวคนสุดท้ายพอดีอันดับ 10 นอกเหนือจากนั้นสำรองนี่ถ้าเป็นอย่างคุณประทีปคงสิบ
21 คะแนน ของกลุ่มนี้
ไอ้ที่เคยถูกพูดถึงเนี่ยน้องไบร์ทได้สำรองอันดับ37คะแนน
ค่ะ
กลุ่ม19งานอิสระ ก็จะเกาะกลุ่มเหมือนกัน6อันดับ
ค่ะ
59ไปถึง79เพราะอันดับ7มันจะเป็น23เลย นี่ฮะ อ้าว เดี๋ยวทีมงานคุณจะวิเคราะห์เพิ่มเติมเข้ามานะ กลุ่ม20
คือกลุ่มอื่นๆค่ะ
พลตำรวจโทยุทธนาไทยภักดีอันนี้เรารู้จักนะฮะ
ฉันมาเป็นอันดับ1
อันดับหนึ่งได้76คะแนน
แล้วก็จะเกาะกลุ่มกันใน6อันดับแรกเหมือนเดิมค่ะ76แล้วก็ไล่ลงมา69 67 66 64แล้วก็61ค่ะ
อ้าว นี่อย่างเร็วๆ